ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับ ต้องการจะบ่งบอกว่าทางการอินเดียนั้นได้มีการเข้ามาบรรลุข้อตกลงครับในการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบลาฟานในวงเงิน 3.4 พันล้านยูโรสำหรับตัวอากาศยาน และอีก 710 ล้านยูโรสำหรับการจัดหาชุดระบบอาวุธ นั่นก็จะรวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีที่มาจากบริษัท MBDA 1 ฮะ อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นไมก้าก็จะมีระยะปล่อย 70 กิโลเมตร 2 ครับ อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่น Meteor ครับระยะปล่อย 150 กิโลเมตร และ 3 ครับ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นพิสัยไกลรุ่น Storm Shadow หรือ Scalp EG สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารต่างประเทศนะครับนำมาพูดคุยกัน เมื่อวานนี้ฮะช่องเราเนี่ยก็มีการนำเสนอถึงกรณีฮะที่มันมีเรื่องของกระทู้ที่มาจากต่างประเทศครับ ก็เป็นกระทู้ที่พูดถึงนะ จากกรณีที่กองทัพอากาศอินเดียกับกองทัพอากาศปากีสถานนะครับมีการมาทำศึกเจ้าเวหากัน โดยที่อินเดียนั้นได้มีการส่งกองกำลังครับก็คือฝูงบินทั้งหลายเนี่ย72 ลำ ในขณะที่ปากีสถานนั้นก็ได้มีการส่งกองกำลังมากถึง 42 ลำ หากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกันแล้วครับอินเดียนั้นมีกำลังที่เหนือกว่าปากีสถาน 30 จนกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาครับว่าเอ๊ะทำไมกองทัพอินเดียเนี่ยถึงไม่มีการลั่น missile ตัวเทพสุดฮะของยุโรปก็คือ MBDA Meteor ใส่เข้าไปยังในฝั่งของปากีสถาน แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีการเข้ามาค้นพบ missile แบบไมก้าแต่ไม่มีการค้นพบเลยฮะเรื่องของ missile ที่มันนำวิถีด้วยระบบ Active Radar แตกต่างจากของปากีสถานฮะที่มีการเข้าไปค้นพบ missile ที่นำวิถีด้วยระบบ Active Radar ก็คือรุ่น PL-15E รุ่นส่งออก จนกระทั่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าไม่ใช่เฉพาะในไทยนะฮะต่างประเทศเนี่ยเขาก็เป็น ถึงขนาดที่บ่งบอกว่าจีนนั้นมีเทคโนโลยีนะครับในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EW นะครับเขาก็มีการมาพูดกันในกระทู้อุปกรณ์ที่ปากีสถานใช้นั้นเป็นอุปกรณ์ในการแจมสัญญาณเรดาร์ครับมาจากจีน โดยเครื่องบินชนิดหนึ่งฮะมันมีการปล่อยสัญญาณเนี่ยนะครับเข้าไปแจมพวกระบบเรดาร์ทั้งหลาย บนตัวเครื่องบินขับไล่ของอินเดีย ถึงขนาดที่บ่งบอกว่าเครื่องบินขับไล่ของอินเดียนั้น มันไม่สามารถล็อกเป้าได้ฮะเพราะว่าเรดาร์ของตัวอากาศยานเนี่ยนะครับมันถูกแจมนะฮะเขาก็คุยกันในกระทู้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องมีการนำมาเสนอในมุมมองหนึ่งที่เขาคุยกัน แต่มันก็ยังมีอีกดราม่าหนึ่งครับที่มีการพูดกันมากครับในโซเชียลมีเดียนะทั้งไทยและ ต่างประเทศครับมีการพูดถึงว่าในปัจจุบันนี้ครับอินเดียเนี่ย ยังไม่มี missile ตัวท็อปใช้งานนั่นก็คือ MBDA Meteor ครับ อินเดียยังไม่มีอินเดียเนี่ยก็เลยไม่ได้ใช้ missile ดังกล่าวไปต่อสู้กับปากีสถาน ถ้าหากว่ามันมีเนี่ยมันก็ต้องมีการเข้าไปค้นพบหลักฐานแล้วสิแต่ปรากฏว่ามันไม่มีก็แปลว่าอินเดียยังไม่มี missile ตัวนี้ใช้ครับ ท่านผู้ชมครับในเรื่องนี้ครับเราก็จำเป็นต้องนำเสนอข่าวนะ จากกรณีที่บ่งบอกว่าอินเดียนั้นยังไม่มี Meteor ใช้มันจริงเหรอ หากว่าเราย้อนไปครับเมื่อประมาณในช่วงเดือนตุลาคมของปี 2562 ก็ประมาณสัก 6 ปีก่อนนะปีนี้ก็คือปี 2568 แล้ว เป็นเวลากว่า 6 ปีฮะท่านผู้ชม ไปพิจารณากันนะว่าอินเดียเนี่ยมี Meteor หรือไม่เวลา 6 ปีฮะมันจะมี Meteor หรือไม่ณขณะนั้นนะครับสื่ออินเดียก็คือ The Times of India ได้มีการรายงานว่า ราฟาลพร้อมกับ ขีปนาวุธ Meteor และสกาฟ จะทำให้อินเดียนั้นมีขีดความสามารถในการรบแบบที่ไม่มีใครเทียบทาน ซึ่งแหล่งข่าวดังกล่าวก็มาจากปารีสครับได้มีการพูดถึงจากกรณีที่กองทัพอากาศอินเดียนั้นได้มีการเข้ามาลงนามสัญญานะครับจัดซื้อเครื่องบินแบบดัสโซลาฟานจำนวนถึง 36 ลำ การจัดซื้อครั้งนั้นนะครับทางด้านของฝรั่งเศสก็ได้มีการพูดถึงบริษัทร่วมยุโรปครับ MBDA ผู้ผลิตขีปนาวุธค่ายยุโรป ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า เครื่องบินขับไล่ของฝรั่งเศสนั้นสามารถติดตั้งอาวุธล้ำสมัย อย่าง Meteor และสกาฟ EG จะทำให้อินเดียนั้นมีขีดความสามารถในการโจมตีในพิสัยไกลและก็มีอำนาจเหนือน่านฟ้าในภูมิภาคนี้อย่างที่ไม่มีใครเทียบทาน ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศในพิสัยไกลก็คือ Meteor ครับและขีปนาวุธร่อนสกาฟ ของ MBDA นั้นก็จะกลายเป็นกำลังหลักของระบบอาวุธ บนเครื่องบินลาฟาน จำนวน 36 ลำที่อินเดียนั้นมีการจัดหา โดยการใช้วงเงินถึง 59,000 ล้านรูปี ท่านผู้ชมครับนี่คือแหล่งข่าวครับที่มาจาก ภายในอินเดียครับเขาก็ต้องการจะสื่อว่าเขาซื้อทั้งตัวอากาศยาน ซื้อทั้งสกาฟ EG ซื้อทั้งขีปนาวุธสกาฟและก็ซื้อทั้ง missile Meteor มันก็มีอีกหนึ่งแหล่งข่าวครับที่มาจากตะวันตกและ แหล่งข่าวตะวันตกเนี่ยก็ได้มีการรายงานเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะที่มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศส ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับ ต้องการจะบ่งบอกว่าทางการอินเดียนั้นได้มีการเข้ามาบรรลุข้อตกลงครับในการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบลาฟานในวงเงิน 3.4 พันล้านยูโรสำหรับตัวอากาศยาน และอีก 710 ล้านยูโรสำหรับการจัดหาชุดระบบอาวุธ นั่นก็จะรวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีที่มาจากบริษัท MBDA 1 ฮะ อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นไมก้าก็จะมีระยะปล่อย 70 กิโลเมตร 2 ครับ อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่น Meteor ครับระยะปล่อย 150 กิโลเมตร และ 3 ครับ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นพิสัยไกลรุ่น Storm Shadow หรือ Scalp EG ที่มีระยะปล่อย 250 กิโลเมตร ไปจนถึง 300 กิโลเมตรครับ และอินเดียเนี่ยก็ยังคงต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก 1.7 พันล้านยูโรสำหรับการเข้ามาอัปเกรดเครื่องบินแบบดัสโซราฟานจำนวนถึง 36 ลำให้ตรงกับความต้องการของกองทัพอากาศอินเดีย โดยที่จะต้องมีการเข้ามาปรับปรุงถึง 14 รายการก็ตั้งแต่การบูรณาการหมวกนักบินนะครับ เล็งเป้าที่มาจากฝั่งของอิสราเอล หรือพวกระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ Data Link หรือแม้แต่ระบบพิสูจน์ทราบฝ่ายที่อินเดียนั้นมีการพัฒนาขึ้นมาเอง ในขณะเดียวกันมันก็มีแหล่งข่าวที่มาจากภายในกองทัพอากาศอินเดียว่า อินเดียนั้นก็ยังคงต้องการปรับแต่งนะครับอาวุธที่มาจากอิสราเอลนะครับให้ตรงกับการใช้งานของเครื่องบินค่ายฝรั่งเศสได้ หนึ่งในนั้นก็คือสไปร์ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดฮะเมื่อ 6 ปีก่อน ที่สื่ออินเดียและสื่อตะวันตกต่างก็มีการรายงานว่า สัญญาการจัดซื้อครั้งนั้นครับมันแยกแหละ อากาศยานก็สัญญาหนึ่งฮะอาวุธเนี่ยก็อีกสัญญาหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นประเด็นที่บ่งบอกว่าอินเดียนั้นได้มีการซื้อขีปนาวุธ Meteor มาจาก MBDA อย่างแน่นอน อินเดียเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกค้านะเขาเป็นลูกค้าของบริษัท MBDA อินเดียเนี่ยก็ได้มีการซื้อ missile พิสัยใกล้นะครับรุ่น AIM 132 มาติดกับเครื่องบินรบครับที่อินเดียเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาเอง หรือแม้แต่มีการไปซื้อขีปนาวุธนะครับนำมาใช้ในกองทัพเรือ เพราะฉะนั้นอินเดียกับ MBDA เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นผู้ค้าร่วมกัน